สุดท้ายก็ต้องย้ายมาอยู่ที่เมืองต่างประเทศซะ จนได้นะเนี่ย แล้วที่นี่มันที่ไหน แล้วคนอยู่ไหน งั้นเดินไปเรื่อยๆก่อนงั้นน่ะ ในที่สุดเราก็มาต่างประเทศสักทีเนี่ย เหนื่อยจริงๆเลย
โอ้ย ในที่สุดก็เสร็จสักที นั่งจัดบ้านตั้งนานเนี่ย จริงๆแล้วเสียงอะไรนะใครเปิดอะไรนักหนาเดี๋ยวกูจะตีให้หมดเลยเนี่ย เดี๋ยวก็ตีเลยเดี๋ยวก็ตีเลย ใคร ใครมาอยู่หน้าบ้าน นะ ใคร ใครมาอ่านมาอยู่หน้าบ้านนะ ปิดแม่ม ปิดสิปะ ปิดเลย จะหาเรื่องกันใช่ไหม ช่างมัน ดูทีวีดีกว่า ว่าทำไมมัน ดูทีวี ดูทีวีดีกว่า เอ๊ะทำไมนั่งไม่ได้วะ โอเค ลำบากชะมัดยากเลยอยู่ดีๆก็หนีออกจากบ้านมาเนี่ย ลำบากจริงชีวิต
หมู่บ้านเก่าโดนพังเละ เลยต้องย้ายมาอยู่ต่างประเทศเนี่ย โอ้โห มีลามะด้วย ช่างลามะมันก่อน ที่นี่ใช่ไหม ที่ เพื่อนมันอยู่ เฮ้ย สุดก็ถึงโรงแรมที่มันอยู่ใช่ไหม น่าจะใช่แหละ โอเค ไหนซิมันไปพักอยู่ชั้นไหน คุณลุง โอ้โห คนเยอะมากเลย ไม่ถามแล้วกันนะ ขอขึ้นไป อันนี้เลยแล้วกัน เจ้าของนี่เขาไม่ว่าอะไรกันใช่ไหมเนี่ย ทำไมจึงแบบว่าเข้าเข้าออกออกกันแบบว่า อื้อหือ เข้าออกกันแบบว่าเล่นเลย โอเค ช่างเรื่องนั้นก่อน ไปหาเพื่อนก่อน ไปพักอยู่ชั้นไหนนะ ลุง ไอ้หมอนั่นพักอยู่ชั้นไหนอ่ะ อ๋อ มันพักอยู่ชั้นอีก2ชั้น3ชั้น4ชั้น ช่างมัน กลับแล้ว อะไรของลุงเนี่ย 2-3ชั้นอะไร เดินไปเรื่อยแล้วกัน 2 อันนี้คือขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง ปึ๊บ ใช่ห้องนี้ไหม นี่ไง ห้องนี้แหละ Zankoku รูม ห้องกูอย่ายุ่ง โอเค เดี๋ยวเคาะประตูก่อนแล้วกัน
เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วแป๊บหนึ่ง เดินไป เอ้ยใครมาเคาะประตูเนี่ย ฮะ ไหนดูสิไอ้ไหนเคาะประตู ใครใครเคาะประตูใครใครเคาะประตู แกเองเหรอ โอ้
เออ ขอโทษที
อ่า นาย นายมาแล้วเหรอ นะเข้ามาก่อนสิงั้นน่ะ เดี๋ยวเรื่องทำไมถึงมาย้ายอยู่มาอยู่โรงแรมเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะ เข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเร็ว เดี๋ยวขอไปนั่งทีวีแป๊บหนึ่ง อืม ตามมาตามมา
เออ แล้วนายมาย้ายมาอยู่ อะไรอยู่ที่โรงแรมเนี่ย
เออ เรื่องเนี้ยมันยาวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังทีหลังนะ มันลำบากมากเลยกว่าจะย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ คือ ฉันทะเลาะกับคนที่บ้านน่ะ ก็เลยหนีออกจากบ้านมา
นายไม่มีที่อยู่ใช่ไหม นายก็เลยมาพักที่นี่
เออก็ใช่นะสิก็ย้ายมาอยู่ที่นี่แหละ แล้วแกมาที่นี่ได้ยังไง
คือว่า คือหมู่บ้านเก่าของฉันนะสิ มันมีคนมาทำลายหมู่บ้าน ก็เลย หนีออกมาก่อน ย้ายมาอยู่ต่างประเทศเนี่ย ก็ไม่คิดเลยนะว่าจะมาเจอนายอยู่ที่นี่ด้วยเนี่ย
เอองั้นนายก็ พักอยู่แถวนี้ก่อนแล้วกันนะ เรื่องค่าเช่าเนี่ยเดี๋ยวเราก็ค่อยหารสองกันแล้วกัน
คือ Zankoku คือฉัน ยังไม่มีเงินอะตอนเนี้ย
เฮ้ย เออเออ เดี๋ยว2-3 เดือนนี้ฉันจ่ายก่อนให้ก็ได้นะ แต่ถ้าหลังจากเนี้ยนายต้องช่วยจ่ายแล้วนะ เพราะฉันก็ไม่ค่อยมีเงินเยอะขนาดนั้นซะด้วยสินะ
อืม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 ก็ได้ก็ได้
งั้นดูทีวีไหมล่ะมาดูด้วยกันมา โอเคไหน
กดนั่งไงอ่ะ เอาทำไมมันนั่งไม่ได้นั่งได้คนเดียว
อ๋ออ๋อโอ้ยเพื่อนไอ้เพื่อนอ๋ออ๋ออ๋อช่วยด้วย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 ติดติดโอ้ยตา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 ยเนี่ยตายเนี่ยตายเนี่ย อ่ะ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 หายใจไม่ออกช่วยด้วยทีช่วยฉันทีฉันจะตายแล้ว
โน้ตบุ๊กมีแล็ปท็อปด้วยเหรอโอ้โหโต๊ะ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 เอ้า โอ้โหไม่นะ แต่กูฉันพังคอมนายทิ้งไปแล้ว
เออเดี๋ยวไปซื้อใหม่ก็ได้งั้นน่ะ
โอเคเดี๋ยวปิดประตูก่อน คิมิโนโตะนี่
ร้องเพลงบ้าอะไรเนี่ย
มานั่งก่อนมา มานั่งเร็วมานั่งมานั่งมานั่ง เรื่องเป็นไงเล่ามาสิ เออว่าแต่ที่บ้านนายมีอาหารไหม ที่บ้านนายมีอาหารไหม ฮัลโหลได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยิน เรียกอะไรอ่ะ
มีอาหารไหม
ก็เปิดตู้เย็นดูสิฟ้า
อ้าวเหรอ ก็ดูว่าบ้านนายไม่มีอาหารซะอีกนะเนี่ย ไหนดูสิ โอ้ ตู้เย็น เปิดกินไงอ่ะ โอ้ ขอหนึ่งนะ